คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมความสุขที่ได้จากความสำเร็จ เงินทองหรือความสัมพันธ์ ถึงเป็นเพียงความสุขชั่วคราวที่จางหายไปอย่างรวดเร็ว หนังสือ Happy for No Reason โดยมาซี่ชิมอฟ ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาความสุข ได้นำเสนอแนวคิดที่ลึกซึ้งว่า ความสุขที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องมีเหตุผล มันคือสภาวะภายในที่ถูกสร้างขึ้น และคงอยู่ตลอดไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายนอกก็ตาม ผู้เขียนได้นำเสนอแนวทางปฏิบัติที่เรียกว่า 7 ปีกแห่งความสุข หรือ Seven Wings of Happiness ซึ่งเป็นพื้นที่หลักในชีวิตที่เราต้องดูแลและพัฒนาเพื่อสร้างความสุขแบบไม่มีเงื่อนไข คลิปนี้จะสรุป 30 ข้อคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ ที่จะช่วยให้สามารถเปลี่ยนความสุขจากสิ่งที่เราหามา เป็นสิ่งที่เราเป็นได้อย่างถาวรค่ะ 30 ข้อคิดจากหนังสือ Happy for No Reason ปีกที่ 1 การดูแลตนเองภายใน The Inner Sanctuary การสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ภายในคือรากฐานของความสุขที่ไม่ขึ้นกับปัจจัยภายนอก เมื่อจิตใจและร่างกายได้รับการดูแลอย่างดี สภาวะแห่งความสุขก็จะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ข้อ 1 การนั่งสมาธิคือการลงทุนที่ดีที่สุด การฝึกนั่งสมาธิเป็นประจำ คือการให้เวลาจิตใจได้สงบ และหยุดพักจากความวุ่นวายภายนอก การสงบจิตใจเพียง 10 นาทีต่อวัน สามารถเพิ่มความชัดเจน ลดความเครียด และทำให้เราเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานบวกภายในได้ง่ายขึ้น ข้อ 2 ร่างกายคือวิหารของจิตวิญญาณ การดูแลสุขภาพกายด้วยการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารที่ดี และการนอนหลับที่เพียงพอ คือการให้เกียรติกับพื้นที่ที่จิตวิญญาณอาศัยอยู่ เมื่อร่างกายแข็งแรง พลังงานบวกจะไหลเวียนได้ดีขึ้น ทำให้รู้สึกกระฉับกระเฉงและพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ข้อ 3 การผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง การหาเวลาพักผ่อนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่หยุดงาน แต่คือการเข้าสู่สภาวะที่ร่างกายและจิตใจได้ฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ เช่น การอาบน้ำอุ่น การนวด หรือการฟังดนตรีที่ผ่อนคลาย การพักผ่อนอย่างลึกซึ้งจะช่วยเติมเต็มแบตเตอรี่ภายในให้กลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ข้อ 4 การกำหนดเจตนาในทุกเช้า ก่อนเริ่มต้นวันให้กำหนดเจตนาอย่างชัดเจนว่า วันนี้ต้องการรู้สึกอย่างไร หรือต้องการสร้างคุณค่าอะไรให้เกิดขึ้น การเริ่มต้นวันด้วยการตั้งใจในเชิงบวก จะช่วยปรับคลื่นความถี่ของวันนั้น ให้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามา ปีกที่ 2 ความเข้มแข็งภายใน The Inner Strength ความสุขที่แท้จริงต้องการรากฐานของความเคารพตนเอง การให้อภัย และการยอมรับตัวตนอย่างไม่มีเงื่อนไข ข้อ 5 การยอมรับตนเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถยอมรับตัวตนของเราในทุกด้าน ทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน โดยไม่จำเป็นต้องแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรเพื่อที่จะได้รับความรัก การยอมรับคือการปลดปล่อยพลังงานจากการต่อต้านตัวเอง ข้อ 6 การให้อภัยคือของขวัญแก่ตนเอง การให้อภัยตนเองและผู้อื่น ไม่ใช่การยกโทษให้กับการกระทำ แต่คือการปลดปล่อยตนเองจากความโกรธแค้น และความขมขื่นที่เกาะกินจิตใจ การให้อภัยเป็นการเคลียร์พื้นที่ภายในให้ความสุขสามารถเข้ามาแทนที่ได้ ข้อ 7 ความสงบสุขอยู่เหนือการถูกต้อง Peace over being right เมื่อหลายครั้งที่เราเลือกที่จะถูกต้องมากกว่าที่จะมีความสงบสุข จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความต้องการที่จะชนะหรือพิสูจน์ตัวเองในความขัดแย้งที่ไม่สำคัญ การเลือกความสงบสุขคือการเลือกความสุข ข้อ 8 การพูดคุยกับตนเองด้วยความเมตตา จงสังเกตเสียงวิจารณ์ inner voice ที่ชอบตอกย้ำความผิดพลาด และเปลี่ยนมันเป็นการพูดคุยกับตนเองด้วยความเมตตาแบบเดียวกับที่เราพูดกับเพื่อนสนิท การเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง คือการสร้างเกราะป้องกันความสุขจากคำวิจารณ์ภายนอก ปีกที่ 3 ปัญญาภายใน The Inner Wisdom ปัญญาภายในคือการเชื่อมต่อกับสัญชาตญาณและความรู้ที่อยู่เหนือเหตุผล เพื่อให้สามารถนำทางชีวิตได้อย่างง่ายดายและมั่นใจ ข้อ 9 เชื่อมั่นในสัญชาตญาณ สัญชาตญาณคือเสียงแห่งปัญญาที่เงียบที่สุดของเรา จงเรียนรู้ที่จะรับฟังความรู้สึกแรก ความรู้สึกจากสัญชาตญาณมักจะเป็นคำแนะนำที่ถูกต้องที่สุด ก่อนที่ความคิดที่ซับซ้อนจะเข้ามาแทรกแซง ข้อ 10 ใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ Live by purpose การค้นพบและใช้ชีวิตตามจุดประสงค์ที่สูงกว่าตัวเอง จะช่วยให้ชีวิตมีความหมายและเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง เมื่อชีวิตมีเป้าหมายที่ชัดเจน ความสุขจะเกิดขึ้นจากการได้ก้าวไปข้างหน้าตามทิศทางนั้น ข้อ 11 วางใจในกระบวนการของชีวิต การยอมรับว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง แม้จะไม่เข้าใจในตอนนี้ การวางใจในความรู้ที่สูงกว่านี้ ช่วยให้ลดความกังวลและความพยายามที่จะควบคุมทุกสิ่งในชีวิตลงได้ ข้อ 12 การอยู่กับปัจจุบันขณะ ความสุขไม่ได้อยู่ในอดีตหรืออนาคต แต่อยู่ในปัจจุบันขณะ จงฝึกดึงสติกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า การดื่มด่ำกับช่วงเวลาปัจจุบัน คือการเปิดรับความสุขที่เรียบง่ายที่สุด ปีกที่ 4 หัวใจ The Heart หัวใจคือศูนย์กลางของความสุข การเปิดหัวใจให้เต็มไปด้วยความรัก ความขอบคุณและความเมตตา คือกุญแจสำคัญสู่ความสุขแบบไม่มีเงื่อนไข ข้อ 13 พลังแห่งความรักที่ไม่มีเงื่อนไข การฝึกส่งความรักและความเมตตาออกไปให้กับทุกสรรพสิ่ง โดยไม่คาดหวังผลตอบแทน การเปิดหัวใจให้รักโดยไม่มีข้อจำกัดทำให้เราได้รับพลังงานแห่งความสุขกลับคืนมาอย่างท่วมท้น
ข้อ 14 ฝึกขอบคุณในทุกสถานการณ์ การขอบคุณไม่เพียงแต่สำหรับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้น แต่รวมถึงความท้าทายที่สอนบทเรียนที่มีคุณค่า การขอบคุณอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเปลี่ยนมุมมองจากสิ่งที่ขาดไป ไปสู่สิ่งที่มั่งคั่งอยู่แล้วในชีวิต ข้อ 15 เมตตาต่อผู้อื่น การฝึกมองโลกด้วยสายตาแห่งความเมตตา และเข้าใจว่าทุกคนกำลังต่อสู้กับปัญหาบางอย่าง การให้ความช่วยเหลือ หรือการแสดงความเห็นอกเห็นใจเล็กๆน้อยๆ ช่วยให้รู้สึกเชื่อมโยง และเติมเต็มความสุขในหัวใจ ข้อ 16 การปลดปล่อยความโกรธ ความโกรธเป็นสิ่งที่กัดกินความสุขอย่างรุนแรง จงเรียนรู้ที่จะจัดการกับความโกรธ ด้วยการยอมรับและปลดปล่อยมันออกไปอย่างปลอดภัย แทนที่จะเก็บกดไว้ การตัดสินใจปล่อยวางความโกรธ คือการเลือกอิสรภาพและความสุข ปีกที่ 5 จิตใจ จิตใจคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสุข การควบคุมความคิดและเปลี่ยนรูปแบบการมองโลก คือสิ่งสำคัญที่สุด ข้อ 17 ความคิดคือการเลือก ความสุขหรือความทุกข์ไม่ได้มาจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มาจากการตีความของเราต่อเหตุการณ์นั้น จงฝึกเลือกความคิดเชิงบวก และปฏิเสธความคิดเชิงลบที่ไม่ได้ช่วยสนับสนุนชีวิต ข้อ 18 การเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ reframing เมื่อเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย จงฝึกเปลี่ยนมุมมองให้มองเห็นโอกาสในการเติบโต หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ การเปลี่ยนกรอบความคิดช่วยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการสร้างความสุข และความแข็งแกร่งภายใน ข้อ 19 ท้าทายความเชื่อที่จำกัดตัวเอง ความเชื่อที่ว่าเราไม่เก่งพอ หรือชีวิตต้องลำบาก คือสิ่งบั่นทอนความสุข จงระบุและท้าทายความเชื่อเหล่านี้ด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าเราทำได้ และเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ข้อ 20 หยุดการคาดการณ์หายนะ จิตใจมักจะคาดการณ์ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด ซึ่งนำมาซึ่งความวิตกกังวลที่ไม่มีมูลความจริง จงฝึกดึงความคิดกลับมาสู่ปัจจุบัน และอยู่กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นเท่านั้น ข้อ 21 การมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ จงฝึกเปิดใจมองหาทางออก และโอกาสที่สร้างสรรค์ในทุกสถานการณ์ การมองเห็นทางเลือกและความเป็นไปได้ใหม่ๆ จะช่วยขยายขอบเขตของความสุขและความสำเร็จ ปีกที่ 6 ร่างกาย ความสุขแบบไม่มีเงื่อนไขไม่สามารถเกิดขึ้นได้เมื่อร่างกายอ่อนแอ การดูแลรักษาสุขภาพกาย คือการลงทุนโดยตรงในสุขภาพจิตและความสุข ข้อ 22 การหายใจอย่างมีสติ การหายใจเข้าออกอย่างลึกๆและช้าๆ เป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุดในการสงบระบบประสาท เมื่อรู้สึกเครียดหรือกังวล จงดึงสติกลับมาที่การหายใจ การหายใจที่ลึกซึ้ง ช่วยเชื่อมโยงจิตใจและร่างกายเข้าด้วยกัน ข้อ 23 การขยับร่างกายเพื่อปลดปล่อยพลังงานลบ การออกกำลังกายไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยปลดปล่อยฮอร์โมนความสุข หรือเอนโดฟินส์และช่วยให้พลังงานลบที่สะสมอยู่ในร่างกายถูกระบายออกไป ข้อ 24 การดื่มด่ำกับอาหารอย่างมีสติ การเลือกรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ และดื่มด่ำกับรสชาติของอาหารอย่างมีสติ หรือ mindful eating ไม่ใช่เพียงการเติมพลังงาน แต่คือการแสดงความรักต่อร่างกายของเรา ข้อ 25 การลึงฟังความต้องการของร่างกาย จงเรียนรู้ที่จะฟังสัญญาณของร่างกาย เมื่อต้องการพักผ่อน ต้องการอาหาร หรือต้องการการเคลื่อนไหว การตอบสนองต่อความต้องการของร่างกายอย่างทันท่วงที คือการแสดงความเคารพต่อชีวิต ข้อ 26 การจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม สภาพแวดล้อมรอบตัวมีผลต่อจิตใจอย่างมาก จงจัดพื้นที่ให้เป็นระเบียบ มีแสงสว่างเพียงพอ และมีสีสันที่ส่งเสริมความสงบสุข การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี ช่วยลดความเครียดโดยอัตโนมัติ ปีกที่ 7 จิตวิญญาณ ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการรู้สึกเชื่อมโยงกับบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และการมีส่วนร่วมในการให้ ข้อ 27 การค้นหาความหมายที่สูงกว่าตนเอง การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณหรือพลังที่สูงกว่า หรือ higher power ที่เชื่อถือ ช่วยให้เราเข้าใจว่าชีวิตมีความหมาย และเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิต ข้อ 28 การให้และการบริการ การให้เวลาความรู้หรือความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความสุข การให้ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มและมีคุณค่าอย่างลึกซึ้ง ข้อ 29 การสร้างความสัมพันธ์ที่สนับสนุน จงล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่ให้พลังงานบวก และสนับสนุนให้เราเป็นตัวเราที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์ที่ดีคือแหล่งพลังงานที่สำคัญ ในการรักษาความสุขแบบไม่มีเงื่อนไข ข้อ 30 การเฉลิมฉลองทุกช่วงเวลา จงฝึกเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน การตระหนักรู้และซาบซึ้งกับความสุขที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลา คือการยืนยันว่าชีวิตมีความหมายและสวยงามในทุกขณะ